เรียนคุณครูเรียนผู้อำนวยการทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะพร้อมพอสมควรแล้วนะครับ ก็ ให้ทุกท่านเปิดกล้องด้วยก็ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะได้แคปหน้าจอไว้บ้างนะครับ เพื่อ ท่าน เราจะได้แคปหน้าจอเพื่อรายงานว่ามีคุณครูนะครับ เข้าร่วมประชุมนะครับ ในครั้งนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็200 user แล้วครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้า ร่วมฟังนะครับ ในการ ประชุมนะครับ ในการจัดสอบนะครับ RT ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต2นะครับ วันนี้ก็จะเป็นการประชุมชี้แจงนะครับ โดยท่านพกนกไข่มุกครับ ท่านผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลจัดการศึกษานะครับ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต2ครับ ตอนนี้ก็ถ้าพร้อมแล้วก็เรียนเชิญ ท่านกนกไข่มุกครับขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ครับ นำเรียนท่าน ผู้บริหารสถานศึกษานะครับ แล้วก็คุณครูทุกโรงเรียนนะครับ ที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นต้อง ขออนุญาตนำเรียนว่าท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา วันนี้ท่านติดราชการนะครับก็ปกติท่านจะมาขอคุยกับคุณครู ราชการของเราด้วยนะครับ แต่วันนี้เนื่องจากว่า ท่านติดราชการนี้ไม่ได้สะดวกนะครับอย่างนี้นะครับ สำหรับ วันนี้นะครับ จะขออนุญาตว่าเดี๋ยวเราจะคุยกันเพียงสั้นๆระยะเวลาไม่มากนะครับ เพื่อจะได้คุณครูก็ไม่ต้องออกจากห้องเรียนนะครับ กระบวนการที่จะดำเนินการในวันนี้จะเป็นในส่วนของการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนที่เป็น RT เท่านั้นนะครับ NT ขออนุญาตว่าเดี๋ยว เอาไว้ใกล้ๆนิดนึงเนื่องจากว่าวันนี้วันที่ 16แต่เราจะสอบ NT วันที่ 15 มีนาคม ซึ่งมันทิ้งระยะเวลาเกือบเดือนนึงนะครับงั้นก็เดี๋ยวประมาณสักวันที่ 10นะครับ เราจะเรียน แจ้งท่านอีกครั้งหนึ่งเพื่อ เข้าร่วมในเรื่องของการประชุมชี้แจงการเตรียมความพร้อมนะครับฉะนั้นวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันในส่วนที่เป็น RT นะครับซึ่งก็ไม่มีรายละเอียดอะไรมากนัก แล้วก็ รู้สึกดีตรงที่ว่า โรงเรียนเคยปฏิบัติมาแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับ เรื่องของการสอบในลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ก่อนนู้นนะก็จะมีขั้นตอนวุ่นวาย แล้วก็ทางสำนักทดสอบเองสำหรับปีนี้ก็ไม่ได้จัดงบประมาณใดๆมาให้โรงเรียนเลยนะครับงั้นก็จึงปฏิบัติเป็นแบบที่เคยปฏิบัติในปีที่ผ่านมานะครับRT นะครับของเราเนี่ยนะครับ วัตถุประสงค์ของการสอบ RT ครั้งนี้เนี่ยนะครับ ทางสำนักทดสอบกำหนดว่า เป็นการสอบเพื่อประเมินผล นะครับ ในเชิงวินิจฉัยในเรื่องของความสามารถด้านการอ่านออกเสียงและการอ่านรู้เรื่องนะครับ ของเด็กป .1 เราในปีการศึกษา 2515นั้นถ้าหากว่าตอนนี้เรามีผลอยู่ส่วนหนึ่งคือผลที่ท่านทางสน.ชนิดานะครับได้ประเมินความสามารถด้านการอ่านอยู่ที่เราแล้วนะครับอันนั้นเราประเมินทุกชั้นนะครับแต่นี้เนื่องจากว่ามันเป็นการประเมินถือว่าเป็นระดับชาตินะครับผลตรงนี้ก็อาจจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นสำหรับผลการประเมินนะครับนั้นตรงนี้เนี่ยความจริงโรงเรียนที่เข้ารับการประเมินที่นำเด็กเข้ารับการประเมินก็จะได้ประโยชน์ในส่วนที่จะได้เห็นภาพในเรื่องของภาพรวมของการพัฒนาเรื่องของความสามารถด้านการอ่านของเด็กป .1 นะครับซึ่งเดี๋ยวในรายละเอียดในส่วนข้อสอบท่านอาจจะเห็นว่ามันก็ ยากพอสมควรเหมือนกันนะครับทีนี้ ทาง สำนักทดสอบเนี่ยนะครับกำหนดไว้ว่า ในส่วนที่เป็น นิยามศัพท์นะครับว่า อ่านออกเสียงกับอ่านรู้เรื่องเนี่ยหมายถึงอะไร นั้น การประเมินการอ่านออกเสียงจะประเมินการอ่านคำอ่านประโยคอ่านข้อความสั้นๆซึ่งคำประโยคข้อความเหล่านี้ จะเป็นคำอยู่ในวงคำศัพท์ในระดับชั้นป .1 นะครับ ส่วนอ่านรู้เรื่องนั้นจะหมายถึงการอ่านคำอ่านประโยคข้อความสั้นๆที่อยู่ในวงคำศัพท์ชั้นป .1 โดย นักเรียนบอกข้อคิดที่ได้จากการอ่านซึ่งตรงนี้จะมีทั้งบทร้อยแก้วบทร้อยกรองสำหรับเด็ก แล้วก็สามารถจับใจความ ตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านบอกความหมายบอกเครื่องหมายบอกสัญลักษณ์คาดคะเนสรุปความรู้ได้ซึ่งก็ดูก็ค่อนข้างที่จะเข้มข้นในเรื่องของคุณภาพด้วยเหมือนกันนะครับงั้นเวลาเราสอบเด็กเราจะมี2ส่วนนี้นะครับคืออ่านออกเสียงกับอ่านรู้เรื่องนะครับ เป้าหมายนั้นจะเป็นนักเรียนชั้นป .1 ในโรงเรียนที่สมัครใจ และจะดำเนินการสอบกันในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ส่วนผลนั้นนะครับก็จะประกาศผล ในวันที่ 5 เมษายน 2516 นะครับกรอบเป็นประมาณเช่นนี้นะครับ เครื่องมือที่เขาใช้ในการประเมินการ สอบ RT ในครั้งนี้นะครับจะมีอยู่กันทั้งหมด2ฉบับ ข้อสอบ2ฉบับจะมีคะแนนเต็ม100คะแนนในส่วนรายละเอียดนะครับเดี๋ยวเราจะส่งคู่มือให้ท่านวันนี้เลยนะครับคู่มือสำหรับการจัดสอบอันนี้นะครับที่สทศส่งมาให้แล้วนะครับ ฉบับที่1นั้นจะเป็นอ่านรู้เรื่องซึ่ง ในเครื่องมือของการอ่านรู้เรื่องนั้นจะเป็นการจับคู่10คำ10คะแนน เขียนประโยคบอกเล่า เรื่องนะครับเขียนประโยคเล่าเรื่อง ประมาณ5ภาพเป็นภาพมาให้นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าโรงเรียนที่ได้ใช้เรื่องของการเขียนเรื่องจากภาพที่สน.ชนิดาทำให้ไปครับก็จะเป็นแนวทางเดียวกันเพราะเขาก็จะ เอาแนวทางของตรงที่ ทางสำนักทดสอบเคยได้สอบครับเอามาใช้งั้นตรงนี้จะเป็นตัว เขียน ประโยคเล่าเรื่องจากภาพ5ภาพทั้งหมด10คะแนนนะครับแล้วก็เป็นข้อสอบเลือกตอบอีก10ข้ออันนี้จะเป็นข้อสอบเลือกตอบ10ข้อที่มีคะแนน20คะแนนนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องของการอ่านรู้เรื่องนะครับจะเป็นเรื่องของการ อ่าน เป็นข้อความแล้วให้เลือกตอบ5ข้อนะครับจำนวน10คะแนนนะครับส่วนฉบับที่2นั้นจะเป็นเรื่องของการอ่านออกเสียงนะครับอันนี้จะมีประเมินในส่วนที่เป็นอ่านเป็นคำ20คำ20คะแนนแล้วก็อ่านเป็นข้อความ1ข้อความจำนวนทั้งสิ้น30คะแนนอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่า จากท่านที่เคยเป็นกรรมการสอบก็จะเห็นว่ามันจะมีตัวที่เป็นอะไรตัวแบบทดสอบนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นเฉลยสำหรับคุณครูมาให้เรียบร้อยนะครับไม่ยุ่งยากในการดำเนินการนะครับแต่อาจจะต้องพิจารณานิดหนึ่งแต่ก่อนอาจจะดูยุ่งยากเพราะว่าเราสลับ อะไรคณะกรรมการนะครับแต่ตอนนี้เราให้ทางโรงเรียนดำเนินการเองนะครับ ส่วนการแปลผลความหมายของการประเมินนะครับจากคะแนนเต็ม100คะแนน ถ้านักเรียนเราอ่านออกเสียงและอ่านรู้เรื่องนะครับจากคะแนนเมื่อครู่นี้ ได้ร้อยละ75ขึ้นไปนะครับก็จะแปลผลว่าเด็กอยู่มีระดับคุณภาพเรื่องการอ่านตรง RT อยู่ในระดับดีมาก ถ้าอ่านออกเสียงอ่านรู้เรื่องถูกต้องตั้งแต่ร้อยละ50ถึงร้อยละ74นะครับก็แปลผลว่ามีผลการประเมินอยู่ในระดับดีนะครับ อ่านออกเสียงอ่านรู้เรื่องถูกต้องร้อยละ25ถึงร้อยละ49นะครับก็แปลผลว่าคุณภาพของเด็กเราจะอยู่ในระดับพอใช้ ถ้าอ่านออกเสียงอ่านรู้เรื่องถูกต้องต่ำกว่าร้อยละ25นั้นจะอยู่ในระดับปรับปรุง ซึ่งตรงนี้เวลาเขาดูผลเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเอาผลตรงระดับปรับปรุงนี่แหละเอามาตีความว่าเป็นนักเรียนที่มีปัญหาเรื่องการอ่านนะครับรวมไปถึงอ่านไม่ออกด้วยประมาณเท่านี้นั้นเวลาในเครื่องมือประเมิน ถึงแม้ว่าจะประเมินการอ่านแต่ก็มีให้เด็กเขียนด้วยนะครับเพราะว่าทักษะทางภาษาไทยก็ไม่สามารถแยกออกจากกันได้นะครับการอ่านการเขียนก็จะไปคู่กันด้วยส่วนหนึ่งนะครับ กรอบในการดำเนินงานนะครับ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางโรงเรียนนะครับขณะนี้นะครับโรงเรียนได้นำข้อมูลเข้าระบบ NT Access เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ช่วงที่กำหนดคือ 27 พฤศจิกายนถึง 14 ธันวาคม ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ได้ยืนยันข้อมูลการนำเข้าข้อมูลใน NT Access ไปแล้วเมื่อเดือนธันวาคมนะครับ ตอนนี้นะครับสพฐ.ได้ส่งไฟล์ที่เป็นคู่มือไฟล์ข้อสอบผ่านมาให้ทางระบบ NT Access เรียบร้อยแล้วตอนนี้เรามีแล้วเดี๋ยวเราจะส่งให้ทางโรงเรียนนะครับภายในวันนี้เลยนะครับ แล้วก็เราจะจัดประชุมท่านในวันที่ 16 กุมภาพันธ์คือวันนี้นะครับ หลังจากนี้นะครับเราจะขอให้ท่านได้แต่งตั้งคณะกรรมการในการจัดสอบระดับสนามสอบ นะครับเดี๋ยวเราจะบอกว่ามีกรรมการใดๆบ้างนะครับ แล้วให้ดำเนินการจัดสอบ ภายในวันที่ 20 กุมไม่ใช่ภายในวันครับต้องในวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับ 2566 แล้วให้นำผลการสอบเข้าไปในระบบ NT Access ซึ่งในเขาจะระบุเป็นภาคภาคฉะนั้นอันนี้นะครับ <coughs> กำหนดว่าภาคกลางต้องเป็น 25 กุมภาถึง 1 มีนาคมอย่างไรก็แล้วแต่ต้องฝากทางสถานศึกษานะครับว่าขอให้เป็นไปตามเงื่อนไขเวลาเพราะว่าเขาจะแบ่งเป็นภาคครับภาคเหนือเวลาอะไรภาคใต้เวลาอะไรเพื่อจะได้ไม่เข้าไปใช้ในระบบกันเยอะเกินไปทำให้ระบบล่มนะครับนั้นต้องฝากท่านดูว่าของเรานะครับภาคกลางให้เข้าไปบันทึกผลในNT Access ที่เป็นผลการประเมินนั้น 25 กุมภาพันธ์ถึง 1 มีนาคม 66 นะครับ อย่าลืมนะครับแล้วยืนยันการนำเข้าคะแนนนักเรียนผ่านระบบ NT Access ในช่วงเดือนมีนาคมแล้วก็จะประกาศผล การประเมินการอ่าน RT นั้นใน วันที่ 5 เมษายน เป็นต้นไปนะครับ ตอนนี้นะครับถ้าดูข้อมูลของเราเนี่ยนะครับ โรงเรียนของเราที่สมัครใจสอบมีทั้งหมด 138 โรงเรียนนะครับ แล้วก็มีนักเรียน ซึ่งเรามีป.3 ป.1 นะครับขอโทษมีป.1 อยู่ประมาณ 2,553 คนนะครับตอนนี้สมัครใจสอบคือ 2,000 กับ53 คนนะครับก็จำนวนก็พอสมควรนะครับซึ่งสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับโรงเรียนที่ท่านรอดูผลของท่านนิดนึงก็แล้วกันส่วน โรงเรียนเจ้าฟ้าสร้างนั้นน่ะ เป็นโรงเรียนในโครงการพระราชดำริอันนี้ ทางสำนักงานเขตจะเป็นผู้ดำเนินการจัดสอบนะครับตอนนี้แต่งตั้งคณะกรรมการไปเรียบร้อยแล้วจะมีคณะกรรมการที่เป็นคุณครูจากต่างโรงเรียนไปคุมสอบในส่วนนี้ด้วย คือจะมีเฉพาะโรงเรียนเจ้าฟ้าสร้างโรงเรียนเดียวนะครับที่ดำเนินการเช่นนี้นะครับส่วนโรงเรียนอื่นเดี๋ยวผมจะชี้แจงว่าทำยังไงนะครับ ส่วนตารางสอบนะครับ วันที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับเวลา 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 45 นาทีนะครับเริ่มสอบเรื่องของการอ่านรู้เรื่องใช้เวลาทั้งหมดคือ 45 นาทีนะครับแล้วให้พัก 30 นาทีนะครับ 10 นาฬิกา 15 นาทีถึง 11 นาฬิกา 30 นาทีนั้นจะเป็นเรื่องของการสอบการอ่านออกเสียงซึ่งตรงนี้จะให้เด็กใช้เวลาในการอ่านคนละประมาณ 10 นาทีนะครับแล้วก็พักกลางวัน 1 ชั่วโมงหลังจากนั้นนะครับ 12 นาฬิกา 30 นาทีถึง 15 นาฬิกา อันนี้ยาวนิดนึงนะครับก็เป็นเรื่องของการ อ่านออกเสียงต่ออีกเป็นคนละประมาณ10นาทีเหมือนกันนะครับนั้นอันนี้คือตารางคร่าวๆที่โรงเรียนสามารถจะนำไปใช้เป็นกรอบในการที่จะดำเนินการทดสอบนะครับ การดำเนินงานในระดับศูนย์สอบทำอย่างไร ตอนนี้นะครับสทศเนี่ยกระจายอำนาจให้เขตดำเนินการนะครับ ซึ่ง งบประมาณนั้นมีจัดมาให้เฉพาะส่วนที่เป็น O-NET พอเป็น RT NT ไม่มีงบประมาณมาให้เลยนะครับงั้นข้อสอบอะไรจึงส่งผ่านเป็นไฟล์ PDF ส่งเข้ามาในระบบทั้งสิ้นนะครับไม่มีข้อสอบใดๆให้โรงเรียนเลยนะครับงั้นเดี๋ยวเราจะส่งตัวข้อสอบนี้ให้ไปกับทางโรงเรียนนะครับเพื่อจะไปปริ้นไปจัดทำเอกสารสำหรับสอบเด็กของท่าน ด้วยตัวเองเลยนะครับ ตอนนี้สำนักงานเขตก็กระจายอำนาจให้โรงเรียนนะครับเป็นไปตามที่สทศกำหนดมาโดย ฝากท่านอย่างนี้นะครับ1ให้ท่านแต่งตั้งคณะกรรมการระดับสนามสอบนะครับเดี๋ยวจะบอกองค์ประกอบว่ามีอะไรบ้างนะครับ เมื่อท่านแต่งตั้งคณะกรรมการระดับสนามสอบเนี่ยท่านจะต้องเอาตัวคำสั่งเนี่ยส่งกลับมาให้ที่เขตด้วยในวันที่ท่านสอบเสร็จนะครับแล้วให้ท่านจัดพิมพ์แบบทดสอบและเอกสารธุรการซึ่งเดี๋ยวเราจะส่งกลับไปให้ทางโรงเรียนที่เป็นแบบทดสอบแล้วก็เป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องแบบบันทึกแบบ1กับแบบ2นะครับแล้วก็แบบเซ็นชื่อสำหรับนักเรียนที่เข้าสอบนะครับแล้วก็ให้ท่านดำเนินการจัดสอบให้เป็นไปตามแผนงานที่เรากำหนดไว้ในวันที่ 20 นี้นะครับ แล้วให้รายงานผลการทดสอบในระดับสนามสอบซึ่ง อันนี้ต้องส่งผลที่เป็นตัวฉบับจริงนะครับกลับมาที่เขตแล้วเอาฉบับที่เป็นฉบับสำเนาเนี่ยเก็บเอาไว้บันทึกเข้าไปในระบบ NT Access ในช่วงวันที่ 25 ที่ผมเรียนแล้วนะครับ 25 ถึง 1 นะครับงั้น ตรงนี้เดี๋ยวต้องฝากให้ทางโรงเรียนได้ดำเนินการให้เป็นไปตามนี้นะครับ ทีนี้คณะกรรมการระดับสนามสอบเนี่ยที่ทางโรงเรียนจะแต่งตั้งปีที่แล้วท่านก็เคยทำนะครับท่านทำในปีที่แล้วมาครั้งแหละนะครับก็ อันนี้นะครับจะมีคณะกรรมการหลักๆอยู่สัก สี่ส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งคือท่านผู้อำนวยการโรงเรียนจะเป็นประธานสนามสอบนะครับ ส่วนที่สองนั้นจะเป็นกรรมการคุมสอบและตรวจให้คะแนนตรงนี้นะครับให้ท่านตั้งห้องสอบหนึ่งมีกรรมการ2คนนะครับดังนั้นท่านดูแล้วกันว่าเด็กท่านจำนวนเท่าใดนะครับถ้าท่านต้องมี2ห้องสอบท่านก็ต้องตั้งคณะกรรมการเป็น4คนนะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับส่วนที่3จะเป็นคณะกรรมการที่บันทึกคะแนนลงในโปรแกรม NT Access ซึ่งอาจจะตั้งครูที่ใช้ Excel เก่งๆนิดนึงอะไรประมาณนี้นั้นถ้าคุณครูบางท่านอาจจะไม่สะดวกไม่ถนัดกับโปรแกรม Excel ซึ่งสอบแล้วมีคะแนนแล้วนะครับซึ่งท่านต้องเก็บเอาคะแนนตรงนั้นเอาไว้บันทึกในช่วงที่ 15เนี่ยครับท่านก็ตั้งกรรมการอีกคนหนึ่งที่จะสามารถให้บันทึกคะแนนที่สามารถครูผู้นั้นใช้โปรแกรม Excel ได้นะครับและ กรรมการอื่นๆนะครับ ที่ท่านเห็นสมควร ท่านก็สามารถตั้งได้จะเป็นกรรมการกลางหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านนะครับ อันนี้ได้หมดเลยนะครับ จะตั้งนักการภารโรงอะไรก็แล้วแต่ท่าน เพราะว่ามันทำในโรงเรียนท่านนะครับ อันนี้คือกรอบที่เป็นคำสั่งนะครับคำสั่งมี4ส่วนโดยประมาณนี้นะครับทำเพิ่มได้นะครับท่านผอ.สามารถทำเพิ่มได้นะครับนั้นคำสั่งของสถานศึกษา ทีนี้ แล้วภารกิจทำอะไรบ้างนะครับ ก็ภารกิจก็คงมีสัก3ส่วน ส่วนที่เป็นก่อนสอบระหว่างสอบหลังสอบนะครับ ก่อนสอบนั้นน่ะตอนนี้ข้อมูลใน NT Access ของท่านพร้อมแล้วนะครับ มีอยู่โรงหนึ่งนะครับ ที่จะมีเด็ก walk in โรงเรียนอะไรนะครับ วัดจระเข้ไร่นะครับ อันนี้ก็ให้เด็กสอบได้เลยนะครับ แล้วท่านก็เอาเข้าทีหลังนะครับ เอาไปเข้าตอนท่านกรอกที่ 25 นะครับ แล้วก็ท่านก็เตรียมความพร้อมก่อนสอบเรื่องสถานที่นะครับ เดี๋ยวอันนี้ให้อ่านในคู่มือได้เลยครับ มันไม่ยุ่งยากเพราะมันต้องอ่านเด็กเข้าไปอ่านทีละคนทีละคนทีละคนอย่างเงี้ยครับ แล้วผมก็ไม่กังวลเพราะว่า กรรมการเป็นกรรมการคุมครับ เป็นครูในโรงเรียนท่านอยู่แล้ว เมื่อก่อนนู้นเลยครับ รุ่น 3-4 ปีที่ผ่านมานั่นแหละเราตั้งกรรมการที่มีจากต่างโรงเรียนไปเด็กก็จะกลัว เด็กก็จะตื่นเต้นไม่อ่านมีครับ ไปถึงยืนแล้วไม่อ่านเลยอะไรประมาณนี้นั้น อันนี้มันเป็นกรรมการคนในโรงเรียนอยู่แล้วนั้นน่าจะลดปัญหาเรื่องเหล่านี้ไปนะครับ จัดที่นั่งสอบนะครับ เวลาจัดที่นั่งสอบก็อันนี้ก็เป็นไปตามหลักการนะครับท่าน เดี๋ยวท่านจะเห็นคู่มือเนี่ยทำรายละเอียดมาเยอะแยะเลยนะครับ แต่ ไม่ได้เป็นไปตามคู่มือเลย เพราะว่าอะไรครับเขาไม่ได้จัดส่งอะไรอะทำแบบทดสอบมาให้เราไม่ได้ให้งบประมาณมา แต่เขายังเขียนหลักการเขียนแนวปฏิบัติในคู่มือเป็นกลางมาเหมือนโอเน็ตเลยครับ แต่ตอนนี้คือโรงเรียนต้องทำเองทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวท่านเห็นแล้วท่านจะเอ๊ะทำไมคู่มือบอกว่าให้ไปรับแบบทดสอบตอนเช้าวันที่ 20 ไม่เลยนะครับ เพราะว่าคู่มือเขียนมาเป็นกลางๆอย่างนั้น แต่ไม่ได้ปฏิบัติตามนั้นนะครับ แต่ให้ดูตัวอื่นนะครับที่ใช้ปฏิบัติได้ เพราะว่าอันนี้เป็นคู่มือที่ทางสทศมีคนให้มาเป็นไฟล์ Excel มานะครับ ท่านจัดที่นั่งจัดห้องสอบอะไรให้เรียบร้อย เตรียมความพร้อมแล้วก็ รับแบบทดสอบจากศูนย์สอบ ซึ่ง เราจะส่งให้ท่านเย็นๆวันนี้ครับ ภายในวันนี้ตอนเย็นๆแล้วก็ท่านจะมีเวลาพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งคือวันศุกร์นะครับ ท่านก็ปริ้นจัดทำให้เท่าจำนวนเด็กของท่าน แต่บางตัวก็อาจจะไม่ต้องปริ้นเท่ากับเด็กทุกคนนะครับ แต่บางตัวแต่มันจะมีคู่มือที่มันต้องติ๊กเป็นรายคนนะท่านเดี๋ยวท่านไปดูแล้วกันนะครับ ส่วนระหว่างสอบก็ขอความอนุเคราะห์ท่านจัดสอบให้มีประสิทธิภาพยุติธรรมโปร่งใสนะครับ แล้วก็ให้ดำเนินการเป็นไปตามแนวทางคู่มือการประเมินความสามารถของ RT ที่เราเรียนท่านมาคู่ว่าเราจะส่งไปให้นะครับ หลังสอบนะครับ ให้ท่านจัดเก็บแบบทดสอบไว้ที่โรงเรียนนะครับ เก็บเอาไว้ใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับ แล้วก็ให้บันทึกคะแนน ในแบบซึ่งมันจะมีแบบบันทึกคะแนนเป็น2ฉบับนะครับให้ทำเป็นฉบับจริงส่งมาที่ศูนย์สอบคือท่านต้องส่งตัวเนี้ยตัวแบบบันทึกคะแนนครับเป็นฉบับจริงที่กรอกด้วยลายมือท่านจริงๆกรรมการคุมสอบทั้งสองท่านลงลายมือชื่อในแบบมานะครับแล้วให้สำเนา แบบบันทึกคะแนนเก็บไปที่โรงเรียนเพราะว่าอย่างที่เรียนแล้วว่าท่านจะต้องเอาคะแนนเนี้ยเอาเข้าไปกรอกใน NT Access เนี่ยในวันที่ 25 ผมเรียนนะครับว่า 25 ภาคกลางเริ่มให้กรอก 25 ท่านต้องกรอกในเวลานั้นนะครับแบ่งเป็นภาคนะครับอย่าลืมนะครับแล้วท่านก็กรอกตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับนั้นเนี่ยกรอบภารกิจในการดำเนินการของสนามสอบนะครับทั้งก่อนสอบระหว่างสอบหลังสอบซึ่งจะไม่ยุ่งยากนะครับท่านแล้วก็ หน้าที่บทบาทของคณะกรรมการในที่อยู่ในระดับสนามสอบท่านประธานก็อาจจะชี้แจงทำความเข้าใจในการสอบให้กับคณะกรรมการหรือแม้กระทั่งเด็กนะครับเตรียมพร้อมสถานที่เตรียมพร้อมในตัวที่เป็นแบบทดสอบและเอกสารธุรการนะครับแล้วก็ส่งเอกสารไปศูนย์สอบที่ผมบอกว่ามันมีใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบแบบบันทึกคะแนนแบบ1กับแบบ2นะครับไปที่เขตนะครับส่วนกรรมการคุมสอบก็ทำหน้าที่หนึ่งคือรับแบบทดสอบจากประธานสนามสอบแล้วก็ให้ดำเนินการประเมินตรวจให้คะแนนให้เป็นไปตามเกณฑ์ที่อยู่ในคู่มือนะครับซึ่งเขามีเกณฑ์มาให้ชัดเจนนะครับถ้าเกิดคุณครูท่านใดที่เคยดำเนินการแล้วก็จะเป็นไปตามที่เคยทำแหละครับไม่ยุ่งยากนะครับชัดเจนมากนะผมอ่านดูละนะครับ ส่วนกรรมการบันทึกผลที่ว่านั้นก็25ก็เอาผลไปบันทึกใน NT Access นะครับส่วนอื่นๆที่ท่านจะตั้งนะครับอาจจะมีอะไรที่จะเป็นคณะกรรมการอำนวยความสะดวกจัดเตรียมสถานที่อื่นๆอะไรของท่านก็สามารถดำเนินการได้เป็นไปตามกรอบนี้เลยนะครับ สิ่งที่ท่านต้องส่งให้เขต สิ่งที่ต้องส่งให้เขตนะครับ มีประมาณสัก5ตัว โอ้โทษสิ่งที่เขตส่งให้ท่านก่อน สิ่งที่เขตพื้นที่จะส่งให้ท่านทางระบบ AMSS ในวันนี้นะครับ1จะส่งเป็นคู่มือการประเมิน RT ไปให้ท่าน1เล่มนะครับเป็นเล่มลักษณะนี้ครับเป็นเล่มใหญ่โตพอสมควรนะครับเป็นคู่มือแล้วก็2จะมีแบบทดสอบ นะครับเป็น2ชุดอ่านออกเสียงกับอ่านรู้เรื่องนะครับ3จะมีเฉลยแบบทดสอบนะครับ4จะเป็นแบบเซ็นชื่อสำหรับผู้เข้าสอบ และ5จะเป็นแบบบันทึกคะแนน2ส่วนคือแบบบันทึกคะแนน1กับแบบบันทึกคะแนน2ที่มันอ่านทั้ง2ตัวครับที่มันประเมินอ่านออกเสียงกับอ่านรู้เรื่องนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขตจะส่งท่านเย็นวันนี้ภายในวันนี้นะครับมี5ตัวนี้นะครับ ท่านก็หยิบเอา5ตัวนี้เอาไปใช้ในเรื่องของการจัดสอบนะครับ แล้วสิ่งที่โรงเรียนต้องส่งกลับให้เขตคือ 1สำเนาคำสั่งของโรงเรียน นะครับ ที่ท่านแต่งตั้งเรียบร้อยแล้วเป็นสำเนามานะครับ ท่านก็ ส่งสำเนามาพร้อมกับแบบบันทึกเมื่อกี้นะครับ แบบบันทึกคะแนนที่เขียนด้วยลายมือและลงชื่อกรรมการ2ส่วนเป็นสำคัญนะครับ แบบบันทึกคะแนน2ส่วนมันจะมีแบบ1แบบ2นะครับ แล้วก็คำสั่งประมาณเช่น นี้โอเคนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ทางสถานหลังเสร็จสิ้นการสอบก็คงสัก21 22 23อะไรประมาณนี้นะครับ แต่คงส่งมาในระบบไม่ได้ เพราะมันเป็นเอกสารสดนะครับ ท่านก็ต้องฝากเอามาส่งที่เขตนิดนึงนะครับใครผ่านไปผ่านมานะครับ โอเคนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยใด ๆนะครับ ให้ท่านประสานงานที่สน.ละวีพรนะครับ 0918849138 หรือสน.น้ำผึ้งนะครับ 0817803431 ให้ประสานสน.น้ำผึ้งเป็นหลักนะครับ ให้ประสานสน.น้ำผึ้งเป็นหลักผู้รับผิดชอบตัว RT นะครับฉะนั้นกรอบทั้งหมดมีประมาณเท่านี้ไม่ยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวท่าน รอจากเราว่า เอกสาร 5 ส่วนที่เราจะส่งให้ท่านไป แล้วท่านก็เตรียมความพร้อมในการดำเนินงานตามที่ผมได้นำเรียนท่านมาแต่ต้นนะครับฉะนั้นส่วนที่เป็น NT เนี่ยเดี๋ยวเราขอเอาไว้ชี้แจงท่านอีกครั้งหนึ่งในสักประมาณวันที่ 10 มีนาคมครับประมาณนั้นเพื่อให้มันใกล้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเผื่อทางสทศจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมาการประสานติดต่อจะได้ไม่ผิดเพี้ยนได้ไม่ยุ่งยากนะครับ ซึ่งลักษณะ ข้อสอบอะไรเรายังไม่เห็น เพราะตอนนี้ทางสทศยังไม่ส่งข้อสอบ NT มาให้นะครับ ส่งแต่ตัวนี้มาให้นั้นเดี๋ยวพอเราเห็นภาพรวมทั้งหมดไปแล้วเนี่ย เราจะขอเรียนท่านประชุมสัก 20 นาทีโดยประมาณเช่นนี้ครับ โดยประมาณนะครับ น่าจะเป็นประมาณสักวันที่ 10 มีนาคม เดี๋ยวจะมีหนังสือแจ้งไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะได้ดำเนินการจัดสอบ NT ของเราในส่วนที่เป็นวันที่ 15 มีนาคมไปตรงนั้นไปนะครับวันนี้นะครับมีท่านใด สงสัยอะไรบ้างไหมครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยก็ไม่ยุ่งยากนะครับ แต่จะไม่ชี้แจงเลยก็กังวลเดี๋ยวมันจะดำเนินการกันไม่ถูกต้องนะครับ ก็ใช้เวลาไม่มากนะครับ ประมาณ 20 นาทีก็เรียบร้อยคุยกันรู้เรื่องโดยประมาณเช่นนี้ มีอะไรสงสัยนะครับ เรียนเชิญเลยครับถามได้เลยนะครับ
มีท่านใดสงสัยไหมครับ ถ้าอย่างนี้ครับตอนนี้ ท่านสน.น้ำผึ้งครับได้ขึ้นหน้าจอไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะให้ท่านเข้ากลุ่มครับตอนนี้เป็นกลุ่ม RTNT เนอะนะครับที่อยู่ในหน้าจอนะครับเดี๋ยวจะเป็นกลุ่ม RTNT ถ้า ในวันจะสอบนะครับถ้าท่านมีข้อสงสัยหรือมีปัญหาอะไรก็ ถามมาในรายกลุ่มได้นะครับมีรายกลุ่ม NTRT นะครับเดี๋ยวให้สน.น้ำผึ้งได้ขึ้นอีกหนึ่งครั้งนะครับ ที่เป็นหน้าจอครับท่านสน.น้ำผึ้ง
ข้อสอบเนี่ยจริงแล้วดูก็ค่อนข้างยากนะครับ อาจารย์ ผมอ่านข้อสอบแล้วผมก็นึกว่าโอ้ตายเลยเด็กป.1 เรา จะทำได้ไหมท่านก็ลองดูนิดนึงนะครับ ถึงแม้ว่าจะคนละ10 นาทีอย่างเงี้ยอาจจะดูเด็กเรานิดนึงว่ามันยังไงไหมประมาณนี้นะครับ เพราะว่า ดูข้อสอบแล้วก็ค่อนข้างยากนะครับ ยากเลยครับดู กับเด็กป.1 นะผมก็ไม่มั่นใจเพราะว่าแต่ก็อาจจะเป็นข้อสอบที่เป็นมาตรฐานนะครับงั้นถ้ามาตรฐานมันก็จะวัดได้เด็กเก่งก็ทำได้ เด็กปานกลางก็ทำได้ปานกลางอะไรประมาณนี้ครับ แต่ผมดูของเขาแล้วก็ค่อนข้างยาก เดี๋ยวฝากท่านลองไปดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมส่งให้ภายในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเสร็จภารกิจตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้น้องเขารวบรวมแล้วส่งให้ท่านวันนี้เลยนะครับแล้วก็ฝากท่านนะครับว่าก็ลองไปตรวจสอบดูว่าเด็กกี่คนใช้แบบทดสอบกี่ชุดอย่างไรนะครับท่านก็ ดำเนินการได้เลยนะครับสอบวันที่20เป็นวันจันทร์นะครับพรุ่งนี้ดำเนินการเตรียมจำนวนข้อสอบส่วนรายละเอียดการนั่งสอบอะไรต่ออะไรนั้นก็ไม่ยุ่งยากเพราะว่ามันอ่านทีละคนนะครับก็จะท่านก็สามารถดำเนินการได้นะครับก็ลองดูเด็กของเรานิดนึงก็แล้วกันนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมก็กังวลรุ่นเมื่อ4 ปีที่แล้วเนี่ยมีกรรมการจากต่างโรงเรียนไปก็บอกว่าท่านดูหน่อยนะถ้าเด็กเขาตื่นเต้นกับกรรมการที่เป็นคนแปลกหน้าไปเนี่ยบางทีเด็กบางคนเขา เหมือนไม่อ่านเลยก็มีนะท่านก็นิดนึงงั้นเดี๋ยวท่านเจอในคู่มือเขาจะบอกท่านว่าให้เตรียมเด็กให้ทำความคุ้นเคยกับเด็กอะไรประมาณนี้เขาก็จะบอกนะครับว่าให้เด็กเตรียมความพร้อมประมาณอย่างนี้นะครับโอเคนะครับถ้าไม่มีอะไร แล้วผมก็ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับทั้ง138โรงเรียนนะครับแล้วก็คุณครูที่รับผิดชอบเรื่องของการวัดประเมินผลนะครับที่จะต้องไปดำเนินการจัดสอบผมมองอย่างนี้นะครับว่าเรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนอกจากการจัดการเรียนการสอนแล้วการวัดผลซึ่งท่านดู ในเรื่องของการวัดผลนะครับมันก็จะมีทั้งวัดผลในระดับห้องเรียนในระดับสถานศึกษาในระดับเขตพื้นที่นะครับแล้วก็ในระดับชาตินั้นหลายๆตัวมันก็จะมีเรื่องของการนำผลไปใช้ด้วยส่วนหนึ่งนั้นภาพที่ออกมาก็จะเป็นประโยชน์ตรงนี้ท่านก็จะเห็นแล้วเราว่าเด็กป.1 เราเป็นยังไงนั้นเรามีความจำเป็นไหมที่ต้องฝึกเด็กให้เขียนเรื่องจากภาพอะไรอย่างเงี้ยนะครับต่อไปเด็กป.1 ต้องทำอย่างไรนะครับก็จะใช้เป็นข้อมูลฐานในการพัฒนาต่อไปนะครับคงไม่ได้หมายความว่าสอบให้เสร็จไปนะครับ เอาให้เขาลองไปวัดดูไปเพราะอาจจะกลัวว่าถ้าเอาผลไปใส่ใน NT Access แล้วมันจะมีผลกลับมาอะไรประมาณนี้เพราะว่าดูจากยอด ข้อมูลที่ สมัครสอบนะครับก็มีหลายโรงเหมือนกันนะที่ไม่ได้สอบเพราะว่าอาจจะหรือไม่มีเด็กป.1 เลยก็ไม่รู้แต่น่าจะมีนะครับแต่อาจจะไม่เต็มใจสอบซึ่งอันนี้ก็เป็นไปตามหลักการนะครับก็คงไม่มีอะไรที่เป็นประเด็นนะครับ โอเคนะครับ ถ้าไม่มีอะไรนะครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการทุกท่านเลยนะครับขอบคุณคุณครู รับผิดชอบงานวัดผลทุกท่านนะครับก็ ร่วมไม้ร่วมมือกันทำงานเพื่อชาติต่อไปสำหรับปีนี้ NT ข้างหน้าวันที่15นะครับ RT 20 นี้ก็ให้ดำเนินการให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้านะครับขอบคุณนะครับ
ครับต้องขอขอบคุณท่านผอกนกไข่มุกครับท่านผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษานะครับ ตอนนี้ในช่องข้อความแชทนะครับ ตอนนี้ว่าQR code เข้ากลุ่มไม่ได้เดี๋ยว ท่านสนน้ำพึ่งครับ ช่วยแก้ไขด่วนครับเพราะเดี๋ยวคุณครูที่เข้าไม่ได้เดี๋ยวเข้าก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ออกไปนะครับเพื่อจะได้ประสานงานกันได้นะครับ
ตอนนี้ผอ. นี่ ลองไปประเมินราชการที่ฝึกยังไง
เพราะตอนนี้คุณครูบอกว่า